ฝีมือคุณแม่แต่ว่า ผมมาใส่หมูสามชั้นแบบโคตรพิเศษเอาครับหิวข้าวพี่น้อง ผมหิวข้าวผมเบิ่งอ้ายอันนี้ไหม หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น อื้อหือมา คำมาปรุงก็ใส่หลายพี่น้อง อืม อืม เอาใจใส่ ไขมัน อืม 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 โอ้ มันจะได้สมกับคำปมๆกันพี่น้อง อืม นี่ คำปมๆครับ อืม มา เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้ หมกหม้อโอ้โห ฝีมือคุณแม่แต่ว่า ผมมาใส่หมูสามชั้นแบบโคตรพิเศษเอาครับ ไอ้ โคตรพิเศษแนวไหน เบื้องต้นหมูสามชั้นผมแล้วนี่ อลังการงานสร้างครับ ตอนหมูสามชั้นว่าแม่นั่น พูดอ่ะ พี่น้องเอ้ยเอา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 ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ใส่ละโอ้ลายอยู่เด้อนี่เด้อ นี่ สุดยอดครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ครับ ทิปข้าวงามๆของอาจารย์ชาติเก่าครับพี่น้องเอ้ย หิวข้าวพี่น้อง ผมหิวข้าวผมเบิ่งอ้ายอันนี้ไหม โอ้ตอนนี้เป็นเวลาจักทุ่มเนี่ย เกือบสองทุ่มแล้วครับเกือบสองทุ่มแล้ว เลื่อนมาเห็นอ้ายเรา เลยได้มาอุ่น มาเฮ็ด หมกหน่อไม้พี่น้องไม่ได้เฮ็ดดอกมก แม่ไปเฮ็ดใหม่แล้วแต่ผมมาเฮ็ดใหม่เอาหมูสามชั้นใหญ่ๆพี่น้อง มาใส่แบบ เนื้อเนื้อเน้นๆครับพี่น้อง นี่ โอ้โห หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น อืมมา เข้ามาปรุงกับใส่หลายพี่น้อง อืม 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 อืมหน่อไม้ อันนี้ ที่เหลือพี่น้อง ผมจะไปกินกินกับแจ่วกะปิ แซ่บ อันนี้ผมไม่ได้ทายตอนแม่ผมเฮ็ดเด้อพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ หมูสามชั้น อืม นี่ลูกโดด เอาใจใส่ ไขมัน กินข้าวแลงครับพี่น้อง ตอนแรกผมซื้อหมู หมูสามชั้นไปให้แม่ ผมบอกว่าแม่เอา ซอยหมูสามชั้นตอนใหญ่ๆผมเลยเด้อ นี่ครับ <laughs> แม่มันซอยให้ บ่พอใจผมผมเลยมาซอยใหม่ไปน้องนี่ แซ่บ แซ่บสุดก็แม่นฝีมือแม่ละเด้อพี่น้องเอ้ย แนวเพิ่นนั่น เลี้ยงเรามาแต่น้อยเนาะพี่น้อง กับข้าวที่คุ้นปาก กินมาแต่น้อยๆตั้งแต่เกิด อืม มันหน่อยๆได้พี่น้องไป <laughs> ผมใส่หลายอยู่เด้อ หมูสามชั้นผมนะ อืม อืม โอ้ มันจะได้สมกับคำโปมๆกันพี่น้อง อืม <laughs> ตอนนี้ยังไง ใหญ่พี่น้อง <coughs> เต็มปากเต็มคำ หมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้น แบบเน้นๆ นี่ คำปมๆครับ อืม ร้อนๆเลยเลยครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บพี่น้อง อันนี้เป็นของมักผมอยู่แล้วได้หมกหน่อไม้นะครับ แม่มันมักมักให้ผมกิน อืม ครับ กินข้าวแล้วก็นอนพี่น้อง มื้ออื่นสู้งานใหม่ครับ อยากให้ผมกินหยังพี่น้องคอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับพี่น้อง อะไรที่มัน บ่แพงจนเกินไป หรือว่าเฮ็ดบ่ยากจนเกินไปผม จะจัดให้ตามคำขอพี่น้องเด้อ สมมุติคอมเมนต์มาขอ <laughs> หูสลามมาว่าหนึ่ง จักว่าสิหาสลามทางใดกันเฮ็ดให้บ่ได้คือกันพี่น้อง <laughs> ครับ โอ้หลายแฮงพี่น้องเต็มถาดเลย จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้หมกหน่อไม้ ฝีมือคุณแม่ผมเลยแหละครับเพิ่นเฮ็ดให้ผม ผมว่าอยากหมกหน่อไม้เพิ่นก็เลย จัดให้ครับแต่ว่า ซื้อหมูสามชั้นไปให้แม่บอกแม่ว่าเฮ็ดตอนใหญ่ๆเด้อแม่ <laughs> เพิ่นซอยส่ำนี้แหละครับ คันเฮ็ดตอนใหญ่หลายเพิ่นว่าเกรงใจพระเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยเฮ็ดตอนใหญ่เฮ็ดตอนน้อยๆเพิ่นว่า คันอยากกินตอนใหญ่กว่านี้ก็ไปซอยใส่เอาเพิ่นว่า พี่น้องครับจั่งใดก็มื้อนี้คันกินบ่มามกิน บ่สุภาพหรือว่าเว้าจาบ่ดีก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม